กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูหน่อยรถลูกค้าเราเป็นไงบ้างคือเมื่อวาน ถ้าใครเห็นผมอยู่ในคลิปช่องพี่ต่ายก็คือผมมาไม่อยู่ศูนย์ นะครับ แล้วก็พอดีฝากเขาแต่งรถ นี่ ลูกค้าเป็น เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศนะครับคุณผู้ชม ก็ให้คุณพ่ออยู่ด่านขุนทด มาซื้อรถ ไว้ เอาไว้ใช้ที่บ้านนะครับนี่ สวยๆเลย <laughs> เดี๋ยวผมหลบเขาก่อนแสดงว่า นี่เขาไปเอากระบะ liner มาให้เราแล้วพี่โมด ก็คันนี้ที่ลูกค้าเลือกซื้อนะครับคุณผู้ชมก็เป็น ตัว Highlander เกรด Z นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง คือต้องบอกว่าราคาถูกกว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าพัน นะ แล้วก็ในเกรดตัว Z เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ เหมือนเดิมลูกค้าก็เลยบอกไม่เป็นไร ถ้างั้นไม่ต้องรอ ยี่สิบสาม เอา ยี่สิบสอง นี่แหละ นะครับ แล้วก็นี่ตอนแรกนะครับมีอยู่คลิปหนึ่งที่คุณพ่อนะครับ มาดูรถที่ศูนย์จำถ้าถ้าหลายๆคนดูคลิปนั้นก็จะจำได้ที่คุณพ่อบอกว่าซื้อที่เอาตัว Z ไปเลยตัวท็อปสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็พอไปไปมาๆคุณพ่อก็เลยเปลี่ยนนะครับ แต่เป็นตัว Z เหมือนเดิมนะ แต่เปลี่ยนเป็นยกสูง เพราะว่าตอนนั้นเป็นตัวเตี้ยนะครับ นี่ก็ใส่แม็กใบพัดนะฮะคุณผู้ชม น็อตฝาครอบดุมฝาครอบดิสนะครับ นี่เน้นใช้งานสวยๆนะครับ ก็ตัวรถก็สูงขึ้นจากเดิมหน่อย เพราะว่าตอนตอนแรกเป็นแม็กขอบสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นแม็กขอบสิบแปดยางสองหกห้าหกสิบนะ นะฮะ แล้วก็ ฟิล์มนะครับ คือลูกค้าเนี่ยต้องบอกว่าคุณพ่อเนี่ยอายุเยอะ นะครับ แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรสายตาเนาะบางทีอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยติดฟิล์มเป็นฟิล์มกรองแสงให้เหมือนเดิม แต่ว่าเป็นฟิล์มเขียว นี่เดี๋ยวดูความใสคือ แทบไม่ต่างจากของเดิมเห็นไหม ฉะนั้นโอ้โหตอนคืนบอกเลยครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน นะครับ ในเรื่องของการส่องสว่างของไฟแล้วเรามองเห็นถนน นะครับ บางคนบอกว่าเอ๊ะพี่ทำไมไฟรถไม่ผ่าน เพราะบางทีเนี่ยเราติดฟิล์มมืดเนี่ย มันก็ทำให้ไฟหน้ามองเหมือนไม่สว่างนะจริงไฟมันสว่าง แต่ถ้าอย่างเงี้ยกลางคืนขับสบายมาก นะครับไฮคูนะนี่ อาร์ สิบ เอช สี่ เอช ศูนย์ ไหม อาร์ สิบ เอช ศูนย์ นะครับ เบอร์ฟิล์มนะ ก็เขียวใสสวยดีนะ นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของลดความร้อนได้ นี่ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเหลือใส่พวกกระบะ liner จานรองมือเปิดอะไรต่างๆ นะครับ นี่ครับฟิล์มนี่นี่เปรียบเทียบกับฟิล์มเดิมให้ดู เห็นไหมครับพอเป็นฟิล์มเขียวปุ๊บมันจะออกเหมือนกระจกบานสีเขียวนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะใสไปเลย อันนี้คือไม่ติด อันนี้คือติดแล้วเขียวใส นะครับล้อหลังสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับคุณผู้ชม นี่มีกันชนท้ายมาให้นะ รุ่นนี้เป็นกันชนท้าย อ่า แท้จากโรงงาน built-in กับตัวรถมาเลย แล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟถอยหลอดฮาโลเจน แล้วก็ อ่า ตัวเปิดฝาท้ายเป็นชุบโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องมองถอยหลังก็เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดกัน เพื่อเตรียมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ สวยไหมฮะ คือผมผมถ้าถามผมนะ ผมก็มีความชอบส่วนตัวเหมือนกันนะ กับกับแม็กที่เป็นสไตล์แบบนี้ เพราะว่า ความรู้สึกผมเหมือนแบบถ้าเราออกรถไปสักคันนึง อยากได้รถที่แบบ อ่า เปลี่ยนแม็กให้มันสวยหน่อยเนาะ แม็กก็เหมือนรองเท้านะ เปลี่ยนให้มันสวยหน่อย แต่ว่าเราไม่ชอบที่จะต้องเปลี่ยนแม็กบ่อยๆเนี่ย ลายพวกนี้ผมว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานแบบระยะยาว เนาะ คือแบบไม่ต้องมาเปลี่ยน บ่อยๆ อะไรพวกนี้มันมันคุ้มนะ มันคุ้มนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะแบบนี้ นะครับ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องเปลี่ยนลายตามกระแสอะไรอย่างนี้ แต่ถ้ารถซิ่งมันต้องตามกระแสหน่อย นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับมีตัวพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า นะ แล้วก็นี่ครับ เบาะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเบาะเอา ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าผมมาก็ไม่ค่อยมีใคร เอาไอ้ถุงนี้ไว้หรอก เพราะว่าจริงๆก็ไม่แนะนำให้เอาถุงรองและขับนะคุณผู้ชม เพราะมันลื่นอันตราย นะครับ ไอ้เจ้าถุงตัวเนี้ย นะครับ มันลื่นอันตราย เอาไว้แค่ตัวหัวเบาะนี้ก็ได้ นะครับ แต่ตัวเบาะแนะนำว่าเอาออกดีกว่านะครับ จะได้ปลอดภัยด้วยเวลาขับขี่ นะครับ นี่พี่โมดก็กำลังใส่กระบะ liner ให้อยู่ ได้ไหม ตุ้ย ตุ้ย ไม่ได้กรอบป้ายเนี่ย เรียบร้อย กระบะ liner ใส่แล้วใส่เลยนะครับ ไม่ต้องถอด <laughs> เพราะถ้าถอดมันจะเป็นรอยตรงขอบนะครับ แนะนำก็ใส่แล้วใส่เลย นะครับ ถ้าไม่ใส่ก็ไม่ใส่เลยนะครับ อะไรอย่างนี้นะ ก็สำหรับตัวแคปมันจะมี ตัวยึดกระบะ liner ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามจุดนะ เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นเขาเรียกว่าอะไรสี่ประตู มันเหลือแค่สองจุดนะครับ ตัวแคปก็ได้เยอะกว่าหน่อยเอาไว้ผูกเชือกอะไรต่างๆ เห็นไหม พอใส่กระบะ liner มันก็ก็ช่วยรถดูดีนะ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยกระบะ liner มันใส่แล้วมันไม่สวย แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเน้นใช้งานแบบเดิมๆผมว่ามันก็สวยดีนะ แล้วก็มันดูแลง่าย นะครับ มันดูแลง่ายจริงสำหรับเจ้าตัวพวกกระบะ liner อย่างเงี้ย เพราะว่า อ่า เวลาใส่ของแล้วมันไม่ต้องมีอะไรมาลองระวังอะก็ใส่ใส่ใส่ได้เลย นะครับ อันนี้เป็นรุ่นไหนนี่ อันนี้ก็แต่ง อันนี้เป็น อ๋อ ตัว S ธรรมดา นะครับ S ธรรมดา S สองพันยี่สิบสอง เพราะถ้า S ยี่สิบสาม มันจะต้องมีจอกล้องมาแล้ว นะครับ นี่ ถ้า S ถ้า S ยี่สิบสาม มันจะต้องมี มีจอ มี ควบคุมวิทยุพวงมาลัยนะครับ แต่เมื่อกี้ S ยี่สิบสอง นี่ อันนี้ก็มีจอมีอะไรหมด คอนโซลก็บุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อย ก็เดี๋ยวบอกแคปใส่ยัง นี่เดี๋ยวเอาออกเลยครับ นั่งสบายดีนะคุณผู้ชม เวลามาดูรถนะครับ ถ้ายังไม่เคยนั่งในรุ่นของพวกตัว สองพันยี่สิบสาม อย่างเงี้ย ผมแนะนำให้มาลองนั่งดูก่อนนะครับ เพราะต้องบอกว่าเบาะเนี่ยยิ่งเป็นเบาะหนังแล้วตรงนี้มันใหญ่ครับ มันนั่งแล้วมันกระชับสบายดี นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเรื่องเบาะนะ นี่คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หกเกียร์นะครับ หกเกียร์ แต่ว่ารุ่นนี้จะมีให้เลือกทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดา นะครับ นี่ดูฝั่งนี้เห็นไหม มีระบบป้องกันการลื่นไถล cruise control นะครับ ครบเรียบร้อยหมด พร้อมใช้งาน แคปเปิดได้ก็เดี๋ยวใส่เบาะแคปใส่ยางรองเท้า จะลงจะลองมือเปิดก็เสร็จแล้วนะครับ คันนี้ถือว่าแต่งมาได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็พร้อมส่งมอบในวันพรุ่งนี้ทันแน่นอนครับคุณผู้ชม โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเซลต้นอีซูซุด้วยละกัน นะครับผมแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ทักเพจเซลต้นอีซูซุมาก็ได้ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาแล้วกันนะฮะโอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับ ลาไปก่อนสำหรับเจ้า Highlander เกรด Z คันนี้นะครับ อยากให้ผมรีวิวอะไร คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูครับผม สวัสดีครับ